แม่สามีวัยห้าสิบปีเกือบถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าสาว ฉันไม่รู้จนกระทั่งฉันถามเธอ ปรากฏว่าทุกครั้งที่สระผม ใครๆก็ใช้แชมพูสระผมนี้ หลายคนรู้ โสมและเห็ดหลินจือดำเหมาะสำหรับรักษาผมหงอก หากคุณไม่สามารถไปร้านทำผมทุกวันเพื่อบำรุงได้ จากนั้นจึงใช้แชมพูสระผมสูตรมีโสมและเห็ดหลินจือดำ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ และไม่จู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับคุณภาพของเส้นผม ไม่ว่าคุณจะมีหน้าผากที่ขาว ขมับของคุณขาวหรือหัวของคุณขาวไปหมด สามารถใช้งานได้ทั้งหมด ใช้สูตรเฉพาะเหยาดั้งเดิม ให้เอสเซนส์ทุกหยดให้ความชุ่มชื้นแก่เส้นผมทุกเส้นของคุณ และยังมีโสมทั้งตัวและสารสกัดจากเห็ดหลินจือดำอีกด้วย การผสมผสานที่ลงตัวทำให้ผมสีดำดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือ เราเป็นโรงงานขายตรง การประกันคุณภาพ สั่งซื้อเลย ซื้อหนึ่งและได้รับอีกหนึ่งขวด ให้คุณทดลองใช้ฟรีเจ็ด วัน ใช้งานยาก ไม่พอใจ ฉันจะคืนเงินให้คุณเต็มจำนวน รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อ
พี่สาวคนโตของฉันย้อมผมเมื่อไม่นานมานี้ ผมหงอกจำนวนมากหลุดออกมาอีกครั้ง การย้อมผมบ่อยๆ เป็นอันตรายต่อร่างกายมากเกินไป ฉันสามารถสอนวิธีใช้เพื่อสระผมหงอกได้ มันคือลูกคนนี้ ใช้สระผม เมื่อฉันซื้อมันครั้งแรกภรรยาของฉันบอกว่าฉันใช้จ่ายเงินอย่างไม่เลือกหน้า หลังจากที่เธอใช้มันไปครั้งหนึ่ง เขาจูบฉันอย่างมีความสุขสิบครั้ง มีเพียงฉันเท่านั้นที่ได้ลองด้วยตัวเอง แล้วฉันก็รู้ว่ามันดีแค่ไหน
จอนทั้งสองข้างขาว ใช้สิ่งนี้ ผมหงอกก่อนวัย ใช้สิ่งนี้ ผมหน้าผากขาว ใช้สิ่งนี้ สั่งซื้อตอนนี้ซื้อหนึ่งได้ สอง ถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะเสียใจไปทั้งปี
ไม่ต้อง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้อง หนึ่งหกเก้าเก้า ตราบใดที่มันเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ ฉันสามารถนำแชมพูโสมขวดใหญ่สองขวดกลับบ้านไปด้วย ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อย่างไร้ประโยชน์ ฉันยังไม่รู้เกี่ยวกับแชมพูโสมนี้ ไม่ว่าคุณจะมีหน้าผากขาวหรือขมับขาวก็ตาม ผมขาวยังเต็มอยู่เลย คุณสามารถลองใช้แชมพูโสมนี้ หลังจากใช้เพียงครั้งเดียวผมหงอกก็หายไปในที่สุด คนอื่นคิดว่าคุณกำลังบำรุงรักษาบางอย่าง ให้ผมดกดำก็ได้ สามารถขจัดรังแคได้ ยังสามารถบำรุงและดูแลเส้นผมได้อีกด้วย เพื่อนที่สั่งวันนี้ได้กำไรจริงๆ สารสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชธรรมชาติที่เติมเป็นพิเศษ และโสมทั้งตัว อ่อนโยนและดูแลผมสีดำ จะไม่ทำลายหนังศีรษะและเส้นผม ขวดละ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทในร้านค้าพิเศษ จำหน่ายขวดละ หนึ่งหกเก้าเก้า ตอนนี้ผู้ผลิตของเราส่งสินค้าเอง สองขวด หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผลประโยชน์แก่ทุกคน คุณไม่ซื้อเมื่อมีโปร คุณคิดว่ามันแพงเกินไปหากคุณไม่มีโปรใดๆ สองขวดตอนนี้ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณยังลังเลเรื่องอะไรอยู่ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ ราคาจะขึ้นในอีกสอง ชั่วโมง ราคาสวัสดิการครั้งต่อไป อาจต้องรอถึงปีหน้า ผู้หญิงต้องรู้จักรักตัวเอง รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ ค้นหาความงามอ่อนเยาว์ของคุณเอง